ใช่ละ
นะ โอ้โอ้ฟังเลยฟังเลย
อุ้ย
อุ้ย
มิน มิน มินมาดูไอ้ที่มันแผลอยู่นี่เห็นไหมอยู่
เออ
เห็นแล้ว
ในกล้องแม่นี่
เห็นแล้ว
โอ้
เห็นไหมมันแผลเบี้ยน่ะ
ชอบไปไกลเลย
มินไม่แผลเบี้ยมินก็ดูตรงโน้นก็ได้
เห็นอยู่
อุ้ยตัวเล็กนิดเดียวเองนะตัวเท่านิ้วโป้งนี่ แต่ว่าแผลได้ใหญ่มากเลย
อุ้ย
เว้ย
ยา
มันต้องช่วยมันหางมันอยู่ไหนล่ะไอ้พวกนี้นี่
อุ้ย
ไปละ
จานนี้เข้าไปก่อนนะ
มันก็
โอ้ตั้งขีใจว่าโม
แล้วพ่อวันนี้จากงู มาต้องหันมาเบิง <laughs> ใจตรงไหนไม่ไหวกาเข้าไปตัวอุ้ยพ่อมันไปไหนแล้ว
อยู่ที่เดิม
สั้นเอาหัวไปบัง
มันหันมาหาฉันแล้ว ซันจิ
นี่ที่พ่อเห็นก่อนเมื่อกี้ที่พ่อเดินไปดู แต่ว่าเขาเลือก
ชัปเปอร์อยู่ไกลมาก
ฮะ
ชัปเปอร์ทำไม สั่งการอยู่ไกลจังเลยอ่ะ แล้วมันจะทำยังไงได้
มันต้องกัดหางก่อนต้องจับหางมาฟาดเว้ย หมาหาโตเห็ดยังบ่ได้งูตัวทอนนิดหน่อย
ไม่ใช่เราจะ
เดี๋ยวสันติตั้งที่เขาลัง มันจะเยอะนะ
หนีไปแล้ว
หนีไปแล้วไงยังอยู่นั่นอยู่
บ่ต้องมามอง
มีนเอาของมีนมาถ่ายไม่ต้องมามองหรอกมัวแต่หันไปมองแล้วมันก็ฉกเอา โอ้ยนี่มาแนมแต่เจ้าของ